ครับสวัสดีครับผมจ่าคิงแจงทีมฮะพอดีย่านสะพานใหม่พหลโยธินห้าสิบสองนะเนี่ยรถไฟฟ้าครับ เนี่ย แล้วด้านนี้พหลโยธินห้าสิบสองนะฮะตรงไปเนี่ยพหลโยธินห้าสิบสี่ฮะก็ชาวบ้านเนี่ยก็รอร้องผมมานะก็ทั้งแถบเลยฮะบอกจ่าคิงย่านสะพานใหม่ซอยห้าสิบสองเนี่ยเราน่าจะ สมควรมีกล้องวงจรปิดนะฮะผมชี้ให้ดูนะครับนี่ฮะ เขาอยากมีฮะตรงนี้ครับ
นะครับ ตรงนี้นะ
ตรงนี้ฮะกล้องวงจรปิดครับ
อ่า
เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นู่นฮะ สายไปด้านนู้นก็ด้านนี้นะครับก็อยากมีชาวบ้านนะครับหลายคนเลยฮะเนี่ยฮะป้าป้าก๋วยเตี๋ยวอ่าก๋วยเตี๋ยวผัดไทยฮะเนี่ยมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
ครับ
เป็นไงครับคุณป้าที่ประสานอยากได้ไหมครับอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะเออค่ะ เราต้องการกล้องวงจรปิดเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าเราเป็นชาวสะพานใหม่ค่ะคือถ้ามันมีก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
ครับ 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 ครับป้าอยากได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อยากได้ค่ะอยากได้มาก
อ่าผมอยากจะทราบว่าป้าอยากได้นี่สาเหตุเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและแม่ค้าของเราด้วย
อ๋อเพื่อความปลอดภัยของประชาชนแม่ค้านะเพราะแม่ค้าเนี่ยเขาขายของอยู่ในซอยกิติเดชนะ
ค่ะ ค่ะ
Okay.
อ่าตื่นไปตื่นไปตลาดกี่โมงครับ
ตีสี่ค่ะ
อ๋อตื่นไปตีสี่ฮะ
ค่ะ
อ๋อเขาใช้เส้นทางไหนฮะคุณป้า
บางครั้งก็ต้องไปข้ามสะพานลอย
ครับ
เพราะว่าข้ามตรงนี้ก็กลัวรถ
ฮะ
เพราะว่าลิฟต์ยังไม่เปิด
ครับครับได้ได้
Okay.
<laughs> ค่ะ
ผมก็เนี่ย จากคิงแจงจิมนะเดี๋ยวผมก็จะประสานเนี่ย
ค่ะ
ท่านอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ขอความกรุณาขอความอนุเคราะห์เมตตาท่านผู้ว่าก็มาติดกล้องวงจรปิดให้พี่น้องประชาชนนะตรงนั้นเลยนะครับย่านสะพานใหม่ยังไม่มีเลยฮะ
เอ่อ
เพื่อทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะเมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อเกิดฆาตกรรมวิ่งราวหรือมีการต่อสู้หรือใช้อาวุธปืนนะเราจะได้มีพยานหลักฐานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ความเป็นธรรมนะอาจารย์เจี๊ยบฮะ อาจารย์เจี๊ยบก็อยู่ซอยห้าสองเนี่ยฮะเป็นไงฮะอาจารย์ครับอยากอยากได้ไหมฮะเพราะอาจารย์ใช้สัญจรบ่อย
ค่ะ อยาก ค่ะอยากได้ค่ะเพราะว่าซอยนี้เนาะก็ถือว่าเป็นซอยใหญ่มีประชาชนพลุกพล่านเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตอนนี้ก็มีรถสัญจรไปมาแม้ขณะนี้จะเวลาเกือบจะเอ่อทุ่มกว่าๆแล้วอะนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดมีกล้องวงจรปิดนะคะมาติดหน้าปากซอยก็เป็นแบบช่วยให้เรามองเห็นว่าเดี๋ยวเผื่อมีภัยอันตรายอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รู้สึกปลอดภัยค่ะ
ครับครับ ครับครับครับ ครับครับ ครับ เออเนี่ยเห็นไหมฮะ ครับเนี่ยชาวบ้านนะครับท่านท่านอัศวินนะฮะเนี่ยฮะ อ่าลูกผู้หญิงอยู่ซอยห้าสองนะครับต้องการนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยเมตตามีความอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อย่านสะพานใหม่พหลโยธินห้าสิบสองพี่น้องประชาชนของเรานะครับติดป้ายวงจรปิดนะฮะ
มันเคยมีมันเคยมีสมจริงวิ่งราวแม่ค้าลอตเตอรี่เขาบอก
อ๋อ
แต่มันไม่มีกล้อง
อ๋อ อ๋อนะฮะ
มันไม่มีกล้องอ่ะ มันก็เลยหาจับผู้ต้องหาไม่ได้
อ๋อ ครับอ๋อเคยมีครับ
ลองไปสัมภาษณ์แม่ค้าลอตเตอรี่ดู
ไงเล่าให้ผมฟังหน่อยนี่อยู่ปากซอย
ตรงเนี้ย
เมื่อ
ขาย
เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ
ขายลอตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ตะกร้าตังวางใต้โต๊ะ ตอนนั้นยังไม่ได้เอาผ้าขึงเข้าไปข้างในแวบเดียวโดนยกตะกร้าตังไปเลย
ครับ ครับครับ
มีลอตเตอรี่ห้าใบสิบชุด แล้วก็ตังสองพันกว่า
เอ
ค่ะ
ปรากฏหายหรือไงฮะ
หายค่ะหายทั้ง
อ๋อแล้ว
จับใครไม่ได้เลย
ตะกร้าเลย
ไม่มีกล้องดู
อ๋อคือสองพันกว่านี่หาย
จ้ะ
จับใครไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ได้แจ้งความด้วย
อ๋อยังไม่ได้แจ้งความด้วยแต่ว่าคาดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาติดกล้องให้เนี่ยโอเคไหมฮะ
ค่ะ โอเคค่ะดีมากเลยค่ะ
ดีดีไหมชอบไหม
ค่ะชอบค่ะ
อ๋อชอบใช่ไหมฮะอ๋อจะติดปากซอยนะ
จ้ะ จ้ะ
สวัสดีครับเนี่ยฮะร้านพวงมาลัยอ่ะพอดีชาวบ้านประสานที่จริงมา อยากจะให้ติดกล้องวงจรปิดเนี่ย ตรงพหลโยธิน ห้าสิบสองอ่ะปากซอยอ่ะของกรุงเทพมหานครเนี่ย สอบถามพี่น้องประชาชนในย่านรัศมีนี้เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยไหมฮะติดกล้อง
ค่ะ
เนี่ยติดตรงนี้นะปากซอยเพื่อความปลอดภัยเนี่ยครับเห็นด้วยใช่ไหมฮะ เห็นด้วยครับขาย
ไม่ได้มันก็ต้อง
แต่ด้านนี้ขายขายอะไรอยู่ครับ
ขายน้ำผลไม้ตรงนี้ครับหน้าปากซอยครับ
อ๋อ หน้าปากซอยเห็นด้วยไหมฮะเนี่ยผมจะมาติดกล้องวงจรปิดเนี่ย
ครับ เห็นด้วยครับดีเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่จริงเนี่ยจะประสานผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปท่านอัศวินขวัญเมืองเห็นด้วยไหมฮะเห็นด้วยช่วยบอกหน่อยว่าเห็นด้วยเนี่ยในในลักษณะไหนก็มาติดเนี่ยอ่ะความรู้สึกอ่ะ
ครับครับ ครับ ก็ ตอนนี้ล่าล่าสุดนี่ของในร้านเพิ่งจะหายไปเลยครับ
อ๋อฮะ
ล่าสุดนี่เลย
อ๋อครับ
<laughs> สดๆร้อนๆเลยครับ
ของเพิ่งจะหายไป
ได้ครับ
อืม
คือว่ากลางคืนนี่ไม่มีคนอยู่ครับ
แต่ว่าถ้าติดกล้องก็โอเคนะ
ครับครับ
มันอาจจะดีขึ้นนะ
ก็ ก็จะช่วยได้ครับ
ก็จะช่วยได้นะครับประชาชนนะเขาบอกจะช่วยได้นะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับมีอีกไหม มีอีกไหม
สวัสดีครับผมจ่าคิงครับ เดี๋ยวจะมา จะมาติดกล้องให้นะพอดีชาวบ้านก็ร้องจริงๆมาหลังก็จะประสานท่านอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะมาติดกล้องให้พี่น้องประชาชนนะอยากถามว่าเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยนะเจ๊เห็นด้วยนะอ๋อเห็นด้วยนะติดตรงซอยห้าสองอะนะ
เห็นด้วยอยู่แล้วต้องเห็นด้วยนะ
อ๋อค่ะอ่าดีเลยค่ะ
ปากซอยเลย ดีเลยนะ
นี่
ไม่จริงสวัสดีครับ จะติดกล้องปากซอยห้าสองเห็นด้วยไหมครับ
ด้วยเวลามีอะไรจะได้เห็นกัน
อ่าเห็น เห็นด้วยเพราะสาเหตุอะไรฮะ
เวลามีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันคนอะไรมาเนี่ยมันเห็นกล้องให้กล้องดูได้ใช่ไหมรถชนอะไรอย่างงี้มันก็ไม่เห็นถ้าคนตีกันอะไรกันมันก็ไม่เห็นใช่ไหม
ครับ อ๋อไม่เห็น
ถ้ามีกล้องมาก็เห็นหมด
อืมโอเค
มันก็ดีอย่าง
ดีอย่างใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่จริงนะภาษานาผู้ว่านะท่านอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะนะจะติดกล้องวงจรปิดปากซอยห้าสองอ่ะบันไดลงรถไฟฟ้าเนี่ยเพื่อความสะดวกปลอดภัยของพี่น้องประชาชนย่านสะพานใหม่เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
ช่วยพูดหน่อยเห็นด้วยเพราะอะไรฮะ
เพื่อความปลอดภัยครับ
อ๋อเพื่อความปลอดภัย
ของทุกคนที่เดินผ่าน จะได้
อะไรนะฮะ
เวลาเกิดเหตุอย่างนี้จะได้มีกล้องไว้ดูครับ
อ๋อเพื่อความปลอดภัยครับโอเคโอเคเชิญเชิญด้านนี้ก็ มา ญาตินะ
ค่ะ
ที่จะติดกล้องวงจรปิดปากซอยห้าสองเห็นด้วยไหม
ด้วยจ้ะ
ในกรุงเทพมหานครเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเห็นด้วยไหมฮะ
จ้าจ้ะ เห็นด้วยครับ
อ๋อเห็นด้วยครับโอเคโอเคขอบคุณมาก จะติดกล้องวงจรปิดปากซอยห้าสองเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
สาเหตุเพราะอะไรฮะ
อยากได้ความปลอดภัยค่ะ
อ๋อชาวบ้านก็อยากได้ความปลอดภัยย่านสะพานใหม่
ค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก
ค่ะ
สวัสดีครับผมจากคิงแตงคิมนะฮะพอดีว่ามาจุดที่สองผมมายืนอยู่ร้านกระเพาะปลาเจ้าเก่านะครับ ย่านสะพานใหม่ การันตีเลยฮะอร่อยมากอร่อยมากนะครับมีที่เดียวนะครับเนี่ยได้กล้องตรงสวัสดีครับอยากได้กล้องตรงลิฟต์เหรอครับผม
ตามทางเนี่ยฮะมืดแล้วมันไม่ปลอดภัยพี่
ครับ
ครับผม
อาพูดแล้วอยากต้องการเป็นเพราะอะไร
ต้องการมากครับผมอยากได้มาก
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันมืดและอันตราย
อ๋ออยากได้อันตรายนะ
ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คิงเนี่ยจะประสานนะผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านอัศวินขวัญเมืองนะครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยย่านสะพานใหม่ซอยห้าสองหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับก็ขอความอนุเคราะห์ขอความท่านเลยอัศวินขวัญเมืองเนี่ยขวัญใจชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยขอความอนุเคราะห์และเมตตาให้พี่น้องประชาชนสองจุดนะครับพหลโยธินห้าสิบสองก็ตรงลิฟต์หน้าธนาคารทหารไทยนะครับโอเคไหมฮะ
ครับ ใช่ ครับครับโอเคมากครับ
อ๋อโอเค
ฝากขอบคุณพี่คิงนะครับผม
ครับขอบคุณมากเลยครับอ๋อสวัสดีครับผมจ่าคิงแทงกิมนะฮะผมก็ก็ไม่มีอะไรนะตอนนี้ก็ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนก็ขอฝากท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับเพราะว่าที่สาเหตุเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยประสานผมมาเนี่ยก็ท่านดูเนี่ยกว่าจะเลิกเนี่ยแม่ค้าเนี่ยตีสองตีสามกล้องวงจรปิดก็ไม่มีเพราะซอยห้าสองย่านเนี้ยมันใหญ่ฮะเวลารถชนกันอุบัติเหตุหรืออาชญากรรมวิ่งราวฉกชิงผู้หญิงคนแก่เด็กมันไม่มีกล้องเลยฮะแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการมาหลักฐานและความเป็นธรรมผมก็อยากเรียกร้องเนี่ยท่านอัศวินนะก็อยากจะ
ครับครับ
ติดกล้องให้พี่พี่น้องประชาชนนะฮะก็ก็เอาเอาดูแล้วกันนะดูเห็นไหมซอยมันใหญ่มันไม่มีเลยครับและในนี้มีทั้งมหาเลยรถด้วยฮะเนี่ยฮะผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยฮะ
ทำทำสัมภาษณ์ที่คนนี้เดินมาเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยกำลังลงมาเนี่ยครับกล้องไม่มีเลยฮะประชาชนก็ประสานผมมาเนี่ยครับก็เนี่ยประสานผมมาอยากจะได้กล้องจริงครับท่านครับท่านช่วยอนุเคราะห์หน่อยนะเดี๋ยวยังไงอาจารย์มานพนะเขาก็อยู่ซอยห้าสองเนี่ยขอเชิญอาจารย์พูดหน่อยครับ
ครับ ผมเนี่ยเกิดและเติบโตในซอยห้าสิบสองนะฮะอยู่มาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วก็รู้ว่าคนในนี้มีคนอยู่จำนวนมากเลยแล้วก็เดินทางเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ในช่วงนี้มีการล็อกดาวน์ด้วยนะฮะแล้วก็มันก็ดูแบบคนไม่ค่อยมีอ่ะพอคนไม่มีแต่เวลาจะเจออันตรายอะไรเนี่ยอาจจะไม่มีใครมาช่วยเราได้ในช่วงที่มันเงียบๆอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดมันมีกล้องเข้ามาช่วยเราในหน้าปากซอยเนี่ยเวลาคนที่จะทำการทุจริตหรือทำการโกงขโมยอะไรพวกเนี้ยเขาก็อาจจะ
ครับ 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 ซอฟลงไม่เกรงใจ
ซอฟลงไม่กล้าเพราะเห็นกล้องอยู่แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมามองดูเนี่ยมันไม่มีดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีกล้องแล้วเนี่ยมันอาจจะช่วย
ไม่กล้าเห็นกล้อง
save ทำให้
ขออนุญาตนะฮะอาจารย์ชี้ไปข้างบนหน่อยดูฮะพี่น้องประชาชน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเนี่ยดูดิฮะทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ทั้งเด็ก เนี่ยฮะที่ต้องการกล้องเขาจะได้มีพยานหลักฐานเมื่อให้เจ้าที่ตำรวจหรือศาลเนี่ยฮะเอาต่อเลยครับอาจารย์อาจารย์พูดต่อเลยอ่ะ
ครับจากภาพเมื่อกี้นี้คือคนเดินทางมาตลอดนะฮะคนเดินทางเยอะมากเลยดังนั้นถ้าเกิดมันมีกล้องก็จะช่วยทำให้คนรู้สึกปลอดภัย กับคนที่ค้าขายอยู่ตรงนี้ และกับคนที่เดินทางผ่านไปหน้าปากซอยด้วย
ครับ ครับ
และสำหรับคนอื่นด้วยที่เวลาจะติดตามโจรเนี่ย เราก็สามารถดูจากกล้องตรงนี้ได้
ครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่มีถ้ามีมันก็จะดีขึ้น
ดีใช่ไหมอาจารย์อ๋อไอ้ไอ้ดีดีอย่างนี้อาจารย์
ครับ
ผมก็ต้องรีบประสาน
ต้องรีบแล้วครับ
ผมต้องรีบประสานพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะท่านก็ช่วยผมก็บอกเลยย้ำว่าขอให้ท่านมีความเมตตาอนุเคราะห์ย่านสะพานใหม่นะครับท่านถ้าลงสื่อไปท่านเห็นเนี่ย ท่านตัดสินใจให้พี่น้องประชาชนเลยครับพหลโยธิน ห้าสิบสองแยกสาม เนี่ยทั้งย่านรัศมีเนี่ยโอเคไหมอาจารย์
ครับ